เฮ้ย สวยแลสเอาว่า รอสากสวยตรงไหน <laughs> รอลาดเหรอ <laughs> รอสากไม่มีล่ะลาดของแท้ไหมล่ะมีเนี่ย ดันเข้าป้อมโอ้โหมันมาแค่ตัวเดียวตุเรนมันติดคือ <laughs> มันติดกำแพง ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ถีบก่อนแล้วก็ skill สองได้นะ เออ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยพอดี เรียบร้อยดี อย่างนี้ก็เรียบร้อย <laughs> ลาดเหรอลาดเหรอ อืมหาคิสังเกตไหมล่ะ มวยสดอ่ะ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจอย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับและสามารถ add Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ อันนี้ก็อยู่กับลาสเหมือนเดิมแล้ววิเลศโอเค เจ็ดแปด กับโหมดธรรมดาอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับรหัสนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่รหัสหลักนะครับก็ชื่อก็จะเป็นสแตนของตีติดปิงไปเลยนะครับแต่ว่าถ้ารหัสหลักก็จะเป็นตีติดปิง <laughs> ก็จะเป็นรหัสนี้จะมากดรหัสนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือจะมาเล่นแต่รหัสนี้นะส่วนคนที่ ไปดูอ่าไปส่องโปรไฟล์รหัสหลักเนี่ยมันไม่ขยับนะครับอันดับก็จะลดลงเพราะว่าตีไม่ได้เล่น <laughs> ตีมาเล่นรหัสนี้นะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับไม่ได้ทำคลิป แม่ลาดดีแบบจริงจังมานานละกลับมาทำเลยละกันเลย โอเคครับก็ยังอยู่เม็ดม่วงอยู่นะครับก็จะรีบไต่ขึ้นไป top เซิร์ฟเร็วๆนี้นะครับอ่า ก็จะขึ้นให้ให้ขึ้นที่หนึ่งให้ได้ครับ อ่ะ คือเราจะไปทวงบัลลังก์เราคืนนะครับ <laughs> เราจะไปเอาลังบัลลังก์อันดับหนึ่งของประเทศไทยไว้ให้ได้เราจะเอามาคืน เเพราะว่าประวัติศาสตร์ของ Teep ทู เค นี้ก็คือขึ้นอันดับที่หนึ่งนะคือขึ้นอันดับที่หนึ่งไปแหละ แล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟเวียดนามครับทีนี้ก็แม่ง ping ชิบหายเลยก็เลยเลิกเล่นนะหวังว่ากลับมาเล่นเซิร์ฟไทยมันจะไม่ ping นะ เพราะว่าชื่อนี้มันไม่ได้มาง่ายๆ เออแต่ว่าก็ แม่ปรับปรุงเซิร์ฟอะไรขนาดนั้นมาแล้วมันก็อืมน่าจะปรับเปลี่ยนเรื่อง ping อยู่ละมั้งแบบว่าให้ให้เซิร์ฟมันเสถียรขึ้นเออแล้วก็การ์ด capture ได้ใหม่นะครับอันนี้เป็นการ์ด capture ใหม่นะเป็นไงสีเกมสีวิดีโอมันสวยขึ้นไหมส่วนตัวตีก็ชอบเป็นสีเนี้ยรู้สึกว่าสีมันสวยดีอาจจะสีแบบไม่ได้เข้มไง แต่ว่าปกติก็สีแบบโอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าปกติพวกยูทูบเบอร์สาย ROV เขาก็สีภาพเกมเป็นแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหม คือการ capture นี้ก็ต้องลงทุนซื้อมาแบบดีๆไปเลยละกันเออโอ้โห แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเล่นเป็นแนวทางคลิปนี้นะครับ <coughs> เมื่อวานยังปวดหัวอยู่วันนี้หายปวดหัวแล้วแต่ว่าเสียงแหบ มาโอเคทีมเขาไม่ค่อยมี ซี ซี นะ อืมโอเคเป็นเจาะเวทนี่แหละเนาะ คือถ้าทีมเขามี ซี ซี เยอะเป็นรองเท้าอ่าล้างสถานะนะครับไม่เป็นเจาะเวทนะ แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่มี ซี ซี อะไรเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องล้างสถานะเจาะเวทเลย โคตรนัว เดี๋ยวนะ รอดันนะครับรอก่อน คือ timing มันนี่นี่ timing เนี่ย ดันเข้าป้อมโอ้โหมันมาแค่ตัวเดียวตุเลนมันติดคือ <laughs> มันติดกำแพง ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ถีบก่อนแล้วก็ skill สองถีบก่อนนะครับค่อย skill สอง เพราะว่าถ้าระหว่างเราถีบเนี่ยมันจะขยับตัวไม่ได้นะแล้วก็จะทำให้เราต่อยแม่นขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือช็อตนั้นอะ timing อะที่ตีไม่ดันตั้งแต่แรกๆเนี่ยคือถ้าเราดันไปเราก็ไม่ได้ kill แล้วก็ มีสิทธิ์ตายแล้วก็มีสิทธิ์ที่ไม่ได้ kill ส่งเอาได้เนี่ย เออ นะครับ คือช็อตตะกี้เราต้อง timing สวยๆหน่อยนะเห็นไหมช็อตที่ตีรอ ถ้าเราบางคนเนี่ยอาจจะใส่ไปแล้ว <laughs> อาจจะใส่หมด max ไปละ แต่ก็ ตีก็อยากจะแนะนำให้รอก่อน ช็อตตะกี้คิดว่าตัวเองจะได้แบบ double kill ด้วยเออคิดว่าจะผลักทุเรนคือตั้งใจก็จะผลักทุเรนมาด้วยแต่มันติดคือ <laughs> มันติดกำแพงมันไม่มาด้วยมันติดปลายกำแพงอ่ะโอ้ย ดวงมีบินไหมเนี่ย มันไปถีบเฉยเลย เขาน่าจะอยู่ในภูมินั้นเหมือนเดิมอะหรือเปล่าอันนี้ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ชิบหายแล้วทุเรน อย่านะเว้ย ก็แนวทางคลิปนี้จะมาเล่นแบบว่าไม่ได้สาย play safe แล้วก็ไม่ได้สายกลัวสักเท่าไหร่นะครับเฮ้ย สวยแลสเอาว่า อายาเตะต้องพิมพ์แล้วก็จังหวะนี้ <laughs> อะไร รอสากสวยตรงไหน <laughs> รอลาดเหรอ <laughs> รอสากไม่ไงล่ะลาดของแท้ไหมล่ะหืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวเลน เราต้องดักอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอดัก ไอ้ buff ฟ้าไม่ก็ buff แดงอะสักสัก buff อะ แต่ว่าน่าจะได้ตรง buff ฟ้าไอ้ buff แดงนะเพราะว่าเลน off มันอยู่บน เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดักมันเราจะไอ้เข็ดเลย ว่าเลือดฟูๆเนี่ยโดนตุ้มก็หายได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอ item ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยเขาไปก่อน คือด้วยด้วยตัวที่มันแบบว่าไม่ใช่สายแบบ คือบางจังหวะมันต้องทำจังหวะจริงๆ เออ คือมันไม่สามารถที่จะเข้าไปนัวได้ ช็อตนี้นะเอ้ย โอ้โห อือหือฮายาเตะ มันมี skill สอง จะได้ คลิปนี้จะทำเลนล่างนะครับ ไม่ทำเลนบนนะ แต่ว่ารอของก่อนแล้วค่อยไปเก็บคิวเลนนะครับ รอสาก เฮ้ย มาเปล่า โอ้โห เดิน timing นู้นไป อืม โอ้โห ไม่ได้สักอย่าง กลับไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นร้านแล้วจนมากๆ ก็หลักๆก็จะไม่เคลียร์ wave นะครับ จะโดน tag wave ไม่ก็โดน take creep ปล่อยให้ take creep อะไรเงี้ย พยายามอย่าหาทำแบบนั้นนะครับสำหรับเล่นลาดหรือว่าเล่น mage ตัวอื่นก็เช่นกันนะ อย่าทำนะครับ คือมันจะจนมากแล้วยิ่งห้าทีหลังเนี่ย ตอนนี้คือเข้าสู่ห้าทีหลังแล้วนะ มันจะเป็นช่วงที่ป่าแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยมันจะมา tag lane เราเยอะ มันจะมา take creep เราเยอะ แล้วเราจะจนมากถ้าห้าทีแรกเราเก็บ creep ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าห้าทีแรกมันจะเป็นช่วงของเราครับ มันจะเป็นช่วงที่เราแบบ เป็นช่วงที่เราเคลียร์ wave แล้วทำให้ตัวเองรวยนะครับ รวยที่สุดก็จะเป็นช่วงห้าทีแรกนะเราก็จะทำเกมได้ดีกว่า <laughs> บอกเลยว่าเอรันดอร์พร้อมกดคลิกอยู่แล้วตะกี้เนี่ย เฮ้ยไม่ให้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 เขาเคลียร์ wave ไม่ไม่ให้เคลียร์ creep นะครับ ไม่ให้เขาล้า creep จะได้ตังค์น้อยลงนะครับ โอ้โห นี่ก็เดินโยกเก่ง อืม กลับไปเคลียร์เลย โอ้โห เสียบนดิ <laughs> เสียบนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้แล้วก็ ขึ้นไปเคลียร์ wave บนนะครับ เพราะว่า creep บนมันจะชน เอรันดอร์เอาฟ้าหรือเปล่า โอ้เอาพอดี เรียบร้อยดี อย่างนี้ก็เรียบร้อย <laughs> โอเคครับสำหรับคนที่ เอ่อ อยากให้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่คิวเลนเนี่ย สำหรับคนที่อยากให้ตีลองเล่น set item สมุดเวทนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับ เป็นจะเป็นสมุดเวทที่ combo กับเจาะเกาะเวท เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเอาเป็นฟอร์สการ์ดหรือเปล่า นะ มันน่าสนใจอยู่นะ รู้สึกว่าปรับ patch วันนี้เรายังไม่ ping เลยนะ เฮ้ยเอาว่ะ เรายังไม่ ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย อืมอันตีละ เอ้ยเดี๋ยว แล้วตีหยุดเดินทำไม แล้วเดี๋ยวนะตะกี้มัน คือที่กูก็เดินอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ลองย้อนคลิปไปดูนะไม่รู้ดิ อยู่ดีปุ่มเดินมัน นิ่งอ่ะ <laughs> ตีก็ลากปุ่มเดินปกติอะไรวะ อืม เถียวบอกกลางเว้ย โอ้ เลือดก็เต็ม มานาก็เต็ม <laughs> อ่าเลย ดวงดวงระวังโดนเทลสวดนะ เดี๋ยวเทลก็สวดซะเลย กูไม่มีมานาโอ้โหมานายังเต็มอยู่เลยเพื่อนมานาครึ่งหลอดไม่ใช่เหรอเล่านะใช่ปะตอนที่ไปตีฟ้าฟ้ามานาครึ่งหลอดอยู่เลย ไม่เป็นไรฮะโอ้ยล่างไม่มีใครลงไปเลยวะ นี่ไงจังหวะนี้แหละครับมาเลย ต้องเดินมา <laughs> ล้านเหรอล้านเหรอ โอ้ล่างล่างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปกันลงไปกัน ก็บอกแล้วว่าเลือดเต็มๆก็ หายได้เหมือนกันนะ อ้าวโดน โอ้ยฟิกเกอร์ ตามครับได้อยู่นะเนี่ยโอ้โหใช่แข็งไม่เป็นไรได้อยู่ เอาว่า เฮ้ย เห็นแต่เงาแวบๆคิดว่ามันมีแต่คิวเลนตัวเดียวด้วยโอ้โหโดนสามตัว โกโก้กลัว อะไรวะ อืมเสียดาย ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะ เฮ้ยโอ้โหเสียดาย ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะจัง เที่ยวบอกกัน โอ้โห จังหวะนี้ ถ้าเทล late game เทลแล้วยิงได้ยิงฟรีอ่ะไป อืมหาคิสังเกตไหมล่ะ โอ้โหไม่มี flicker จะหล่อเท่จะกิน <laughs> จะหล่อเท่ใส่ล็อกซี่ซะหน่อย โอ้ flicker ยี่สิบวิ ตะกี้นี้ เสียดายเลย โอ้โหแม่เอ้ยกุศาจะไม่มีปิงแล้วคลิปนี้ จะได้ไม่โดนล้อ เอ้าโอ้ ปิงที่เขินเลย อุตส่าห์จะไม่โดนล้อแล้วคลิปนี้ ตัดช่วงปิงออกดีกว่ามั้ง ปิงเล็กปิงน้อยขอให้ไม่ปิงอย่างเดียว เฮ้ยเยอะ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 ขอรอที่ได้ไหมโอ้ โหเทลมันสวดไปก่อน อะไรวาร์ปกลับ เราแบบว่าตายสองตัวก็พอละไม่อยากตายสามตัว เดี๋ยวไม่ได้ เอ็ม วี พี คลิปนี้เราจะไม่แย่ง เอ็ม วี พี นะครับ มวยสุดอ่ะ เขินนะเนี่ย เอาก็เขินไปนะ ต้องเรียกได้ว่าทีมก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทีมไม่ดีมันก็จะยากยาก เที่ยวถามหาโตโร่นะ โตโร่ก็เดินหนี้บ่อยๆ อืม เอ๊ะ อย่างนี้ เดินจะเดินมาหรือเปล่าเหรอไม่มาวะ เขาเรียกว่า safe ให้ feel แบบ ไม่อยากหลอนแล้ว รอนะครับ ถ้าเป็นล็อกซี่ กำลังจะพูดเลยถ้าเป็นล็อกซี่มาเราก็จะฆ่าไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมันจะมาดึงเรา โอ้โห อย่างนี้ อือหือ กะจะฆ่าคิวเลนซะหน่อยเฮ้ยว่าใครรัด เฮ้ยว่าใครรัดเฮ้ย <laughs> อันนั้นมีรอ คิวเลนจะมาไหมเนี่ยกลัว กลัวมาเกาหลัง ปล่อยไปเลย โอ้ไม่ทันนะ โอเคแต่ก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี แล้วนะครับโอ้ย assist ไปเกือบสิบอะ มีส่วนร่วมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับก็เป็นแนวทางการเล่นคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้อธิบายวิธีการเล่นวิธีการเดินเกมอะไรเยอะแต่ว่าเป็นแนวทางในการเดินนะก็คลิปนี้ไม่ได้เดินเลน off แค่นั้นแหละนะครับนอกจากว่ามี item ค่อยไปเติมเลน off ถ้าเป็นเลน off เบาๆบางๆแบบนี้ ยังอยู่สามสิบดาวเลยเดี๋ยวจะรีบกดไป Supreme นะเพราะไม่ค่อยได้กด rank <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นไทยกดแต่ ซี โอ วี ด้วยเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ